จับตามองให้ดีนะฮะหุ้นส่วนจะได้เห็นพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองต่างๆนะครับอย่างชัดเจนฮะ และจะได้ตัดสินใจว่าควรจะมีนักการเมืองและพรรคการเมืองเหล่านี้อยู่อีกหรือไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ นิรโทษสุดซอยฮะซึ่งตอนนี้พรรคส้มเปิดหน้าเปิดตาชัดเจนนะหลังจากที่มีการเคลื่อนไหว อ้างเป็นกลุ่มคนนะครับที่ต้องการเรียกร้องการนิรโทษกรรมหรืออ้างว่ามีการปล่อยเพื่อนเรา
ก็เราก็ยังยืนยันในหลักการเดิมนะนะครับว่าการนิรโทษกรรมเนี่ย การมีเงื่อนไขนะครับในการนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับ มันอธิบายยากกับสังคมเหมือนกันนะ ถ้าเราคำนึงถึงวัตถุประสงค์ของการนิรโทษกรรมก็คือว่าการให้อภัยกันความเข้าอกเข้าใจนะครับที่จะเกิดขึ้นภายในสังคมเนี่ยแล้วเราก็ฟื้นฟูความสัมพันธ์นะครับแล้วก็พาประเทศเดินหน้าไปร่วมกันใหม่ ถ้าเกิดการให้อภัยกันเนี่ยมีเงื่อนไขเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันก็จะไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการนิรโทษกรรมใช่ไหม แต่ว่าอย่างไรเนี่ยพวกเราเองเนี่ยก็เข้าใจว่าการนิรโทษกรรมมันก็ต้องมีหลักการและเหตุผลที่สามารถอธิบายกับสาธารณชนได้ถูกไหมฮะ เราก็ยังยืนยันว่ามันควรจะต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเปิดเผยโปร่งใสมาพิจารณาเนี่ยนะครับ ในคดีที่เกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ยอย่างลงรายละเอียดเพราะว่าเราไม่สามารถเหมารวมนะครับผู้ต้องหานะครับหรือว่าจำเลยในคดีนี้ทุกคนเนี่ยนะครับว่าเป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยเราเหมารวมไม่ได้ถูกไหมนะครับเราก็เลยต้องการให้มีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งที่สังคมยอมรับแล้วก็กลั่นกรองนะครับเพื่อเราจะได้นิรโทษกรรมเนี่ยอย่างเข้าอกเข้าใจกันผมคิดว่านี่ก็ยังเป็นจุดยืนเดิมของของของพรรคประชาชนแล้วเราก็ยินดีที่จะ รับหลักการของทุกร่างนะครับเพราะเราเชื่อว่าการให้อภัยกันการเข้าอกเข้าใจกันในสังคมเนี่ยมันไม่ควรมีความลักลั่นมันไม่ควรมีการตั้งเงื่อนไขต่อกันแต่มันควรจะเป็นในลักษณะที่เปิดเผยมีหลักการและอธิบายกับสังคมได้ซึ่งผมคิดว่าหลักการที่เราเสนอไปเนี่ยผมว่าถ้าเราวางอคติลงเนี่ยผมว่าก็คงจะไม่มีใครนะครับที่จะปฏิเสธนะครับผมถึงบอกว่าเราต้องวางอคติลงก่อน
แต่ทุกพรรคนี่ก็คือเขามีธงอยู่แล้วว่ามาตราเขาไม่เอามาตราหนึ่งสองแต่ก็พร้อมนิรโทษกรรม แล้วมันจะไปได้ยังไง
ก็ต้องหารือกัน
อย่างกรณีที่
หารือกันในการอภิปรายในวาระหนึ่งผมว่าเราก็ต้องแสดงความจริงใจอะว่าเราย้อนกลับมาสิเราให้อภัยกันเพื่ออะไรเพื่อให้สังคมมีความเข้าอกเข้าใจกันแล้วเดินหน้าต่อแต่ถ้าเกิดการให้อภัยกันนะครับปรากฏว่าเราเลือกปฏิบัติ มันก็ผิดวัตถุมันก็ผิดวัตถุประสงค์ในการให้อภัยกันแล้วก็จับมือกันแล้วเดินไปข้างหน้าถูกปะต่อความผิดของเธอฉันให้อภัยได้ความผิดของอีกฝ่ายให้อภัยไม่ได้แล้วมันจะไปยังไงก็แสดงว่าอะไรฮะแม้แต่การให้อภัยกันในสังคมยังมีความลักลั่นแต่เราก็บอกผมผมยิ่งยืนยันว่าเราเข้าใจในเรื่องหลักการเราเลยบอกว่าเราเลยไม่ดำเนินการในลักษณะเหมาเข่ง เราเลยมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อกลั่นกรองถูกไหมเราไปเหมารวมว่า ผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองทุกคนเนี่ยนะครับสมควรจะได้รับโทษไม่ได้หรอกนะครับเพราะหลายคนในหลายกรณีผมว่าสื่อมวลชนก็เคยทำข่าวถูกไหมว่ามันไม่มีความสมควรแก่เหตุที่จะถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเลยอ่ะแล้วทำไมเราถึงไม่ยอมให้คณะกรรมการที่แต่งตั้งโดยเปิดเผยจากทุกภาคส่วน มาพิจารณากลั่นกรองกันอีกครั้งหนึ่งล่ะเพื่อให้การดำเนินการตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมีความรอบคอบเพราะเราอย่าลืมนะครับว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเกี่ยวพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยผมว่าการที่มีคณะกรรมการขึ้นมากลั่นกรองอย่างรอบคอบอีกครั้งหนึ่งผมว่ามันจะทำรงความสัมพันธ์อันดีระหว่าง สถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนด้วยในขณะเดียวในขณะเดียวกันเราก็สามารถตอบกับสาธารณชนได้ด้วยว่าเราจะอภัยให้กันนะครับด้วยความเข้าอกเข้าใจและทำให้สังคมนี้เดินหน้าต่อด้วยความปรองดอง
มีการคุยนอกรอบไหมคะ
พอดีว่าประเด็นเนี้ยค่ะ
มีการคุยนอกรอบกับพรรคการเมืองต่างๆไหมคะว่าเรื่องเนี้ย
เข้าใจว่าเข้าใจว่า ยังไม่มีเลยนะครับเพราะว่าแต่เดิมเราก็คิดว่านิรโทษกรรมคงเข้ามาตามคิวถูกไหมเราก็ ไม่คิดเหมือนกันว่าท่าทีของพรรคเพื่อไทยวันนี้แต่เดิมนี่พยายามเอา Entertainment Complex นะครับแซงทุกคิวแหกทุกโค้งนะครับวันนี้นี่ถือเรียกว่าถอยแบบไม่มีท่าเลยนะครับนะฮะ เราก็ยังจับจ้องอยู่ว่าเหตุผลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยตกลงแล้ว หนึ่งก่อนที่จะฟังเหตุผลต้องถามก่อนว่าจะเลื่อนการพิจารณา หรือจะเลื่อนวาระ หรือถอนออกไป และด้วยเหตุผลอะไร เพราะแต่เดิมถูกไหมฮะโอ้โหบอกมันเป็นเรื่องเร่งด่วนมีความจำเป็นอย่างมากต่อเศรษฐกิจคิดดีแล้วทุกอย่างอ้าวแล้วทำไมวันนี้ ถึงถอนล่ะ หรือถึงเลื่อนล่ะ พูดได้ง่ายนะครับผมคิดว่าผมว่าสังคมก็อยากจะฟังเหตุผลของพรรคเพื่อไทย ที่กำลังปฏิบัติกับร่าง Entertainment Complex เหมือนกันเนาะ จริงๆแล้วคุณคิดมาดีแล้วหรือมันมีข้อบกพร่องหรือว่าด้วยสภาวะที่ไร้เสถียรภาพทางการเมืองรัฐบาลจวนอยู่จวนไปแบบนี้เลยถอยออกไป นะซึ่งผมว่าสังคมก็ก็อยากจะฟังเหตุผลจากจอมเทคนิคนะครับจากเทคนิคการหาเสียงมาสู่เทคนิคการเจรจาตอนนี้ก็มาสู่เทคนิคการถอนร่างในสภาอีกก็อยากจะรู้ว่าเป็นเหตุผลทางเทคนิคหรือว่าเป็นเหตุผลของข้อเท็จจริงประการใด
แล้วความความรู้สึกส่วนตัวของคุณวิโรจน์มองว่ามันเป็นอะไร มันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ผมว่าความรู้สึกของผมก็คงตรงกับความรู้สึกของทุกคนมั้งไอ้คนเรามันจะเปลี่ยนท่าทีได้เร็วขนาดนั้นเหรอแต่เดิมบอกคิดดีแล้วสังคมบอกให้ทานซ้ำก็ไม่ทาน นะใครทัดทานอะไรก็ไม่ฟังนะครับ ผมว่าถ้าณวันนี้เอาง่ายๆนะถ้าเกิดเสียงของฝากฝ่ายรัฐบาลเท่าเดิมคุณคิดว่าเขาจะถอยไหมล่ะ แต่คนแบบนี้นะฮะ แต่วันนี้เขาถอยด้วยเหตุผลอะไรผมว่าเขาจินตนาการกันเองอะผมว่าไม่ใช่ด้วยเหตุผลนะผมว่าจำนวนของความไม่มั่นใจว่าเสียงที่อยู่ฝากฝ่ายเดียวกับตนเนี่ยนะครับมีอยู่กี่เสียงกันแน่ เอาไว้ง่ายแม้แต่พรรคประชาชาติเองก็ชัดเจนถูกไหมครับว่าน่าจะไม่โหวตให้ถูกไหมฮะและยังมีสสที่ อยู่ในฝากฝ่ายนะครับของของทาง มุสลิมอีกที่ยืนยันว่าไม่ยกมือให้นะครับณวันนี้ผมเชื่อว่าทาง ท่านรองนายกเนี่ยรักษาการเนี่ยคุณสุริยะ ตอบไม่ได้หรอกว่าตกลงแล้วฝากฝ่ายรัฐบาลมีเสียงอยู่กี่เสียงนะ
ภูมิธรรมแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นคุณภูมิธรรมแล้วค่ะ
คุณภูมิธรรมแล้วเหรอ นะโอ้โหแม้แต่คุณสุริยะยังหนีเลยเหรอเนี่ยนะฮะ
เปล่าค่ะโปรดเกล้าใหม่แล้วก็จะเป็นตามลำดับ
นะฮะ อ่าดังนั้นก็คุณคุณคุณภูมิธรรมเนี่ยก็ยังตอบไม่ได้หรอกนะครับว่าว่ามีเสียงอยู่ฝากฝ่ายรัฐบาลอยู่กี่เสียงนะครับ
พี่วิโรจน์คะเรื่องของนิรโทษกรรมอะค่ะกลายเป็นว่าเราพิจารณาจากหน้าตาของคนที่เข้าข่ายว่าจะได้รับการนิรโทษอย่างคุณทักษิณรวมไปถึงแกนนำของทางฝั่งอ่าพรรคประชาชนหรือว่า อดีตพรรคก้าวไกลด้วยแบบนี้ค่ะมันกลายเป็นเงื่อนไขที่นะหยิบหน้าคนขึ้นมาพิจารณาร่วมเลย
อ๋อไม่หรอกผมว่าผมว่าคณะกรรมการเวลาที่เขาพิจารณาเนี่ยเขาคงไม่ได้เอาหน้าตามาพิจารณาหรอกครับเราเคยเห็นการตรวจข้อสอบไหมล่ะนะครับหรือกรณีของศาลอุทธรณ์ท่านพิจารณาถูกไหมท่านก็ไม่คำนึงถึงหน้าตานะครับของของของจำเลยหรือของโจทก์หรอกแต่เขาจะดูเนื้อหาสาระคอนเทนต์แล้วก็ดูจากพยานหลักฐานตามที่ปรากฏและที่สำคัญเนี่ยการดำเนินคดีอาญาเนี่ยมันต้องคำนึงถึงองค์ประกอบทางนิตินัยและความความมีเจตนา
สิทธิเสรีภาพของคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองนี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วน มากพอๆกันกับเราเข้าใจว่าตอนนี้ก็เกิดสถานการณ์ของรัฐบาลที่เอ่อก็มีปัญหาอยู่หลายเรื่องก็อาจจะเร่งด่วนเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้เราก็คิดว่าเร่งด่วนค่ะและในเมื่อมันจะเข้าพิจารณาในวันที่เก้านี้เราก็อยากให้ทุกร่างผ่านเข้าไปในวาระแรกเพื่อที่จะไปพูดคุยกันอย่างจริงใจในวาระสองให้ได้ค่ะ ก็เอ่อต้องขอบคุณทาง วิปรัฐบาลมากเลยค่ะที่วันนี้นะคะได้สละเวลามารับฟังพวกเรานะคะมารับฟัง ทั้งตัวหนังสือแล้วก็ด้วยถ้อยข้อความของของพวกเราค่ะก็หวังว่าทางรัฐบาลจะให้ผ่านนิรโทษกรรมประชาชนไปด้วยทั้งสี่ฉบับนะคะเพื่อที่จะไปคุยรายละเอียดกันในวาระสองค่ะ
ค่ะก็เรียนสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็ คณะ ประชาชนเครือข่ายนิรโทษกรรมภาคประชาชนนะคะดิฉันชนกจันทาทองค่ะในฐานะรองประธานวิปรัฐบาลนะคะซึ่งวันนี้ก็มากับเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะคะมีทั้ง วิปรัฐบาลแล้วก็เพื่อนสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะคะมาร่วมรับหนังสือนะคะจากเครือข่ายนิรโทษกรรมภาคประชาชนค่ะ ในวันนี้ที่ฉันมาฐานะรับหนังสือเนี่ยในฐานะวิปนะคะตามขั้นตอนแล้วเนี่ยก็จะนำเรื่องนี้ค่ะเข้าพิจารณากับวิปรัฐบาลนะคะซึ่งคาดว่าจะมีการประชุมกันเนี่ยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะเอ่อเราก็จะนำเรื่องนี้ไปถกกันค่ะแล้วก็คงจะต้องให้พรรคร่วมรัฐบาลเพราะว่าคำว่าวิปรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่ว่ามีเฉพาะพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเราเป็นรัฐบาลผสมนะคะก็จะนำเรื่องนี้ไปถกเถียงกันแล้วก็จะให้แต่ละพรรคนี่มีมติค่ะแต่ดิฉันขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะรัฐบาลให้ความสำคัญกับนิรโทษกรรมค่ะเราเจอวิบากกรรมทางการเมืองมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีเห็นได้ว่าทางรัฐบาลได้เลื่อนญัตตินี้เป็นเรื่องด่วนเรามีการบรรจุวาระการประชุมนะคะเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยทั้งหมดด้วยกันเนี่ยถึงสี่ฉบับ หนึ่งในนั้นก็เป็นร่างของภาคประชาชนที่ได้มายื่นวันนี้นะคะส่วนสมาชิกแต่ละพรรคร่วมรัฐบาลจะมีความเห็นอย่างไรมติของแต่ละพรรคร่วมรัฐบาลจะมีมติอย่างไรก็จะต้องเคารพค่ะเพราะว่าเราเป็นรัฐบาลเอ่อเป็นรัฐสภาในระบอบการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยยังไงวันนี้ก็ต้องเอ่อขออนุญาตรับเรื่องนะคะแล้วก็จะขออนุญาตนำเรื่องนี้ค่ะเข้าไปพูดคุยกันในการประชุมวิปในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ส่วนมติจะเป็นอย่างไรก็ฝากทางสื่อมวลชนได้ติดตามนะคะในการประทั้งประชุมวิปประชุมพรรคแล้วก็ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่เก้าที่ถึงนี้ว่าร่างทั้งสี่ร่างนี้เพื่อนสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรจะ มีความคิดเห็นอย่างไรค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
เรื่องคาสิโนเขาประกาศตอนแรกจะเข้าวันที่เก้าวันพุธที่เก้ากรกฎาคม เห็นข่าวแว่วๆมาอาจจะมีการเลื่อนแต่เราไม่เคยไว้วางใจอ่ะ ดังนั้นสองวาระ ทั้งพรบนิรโทษกรรมกับพรบคาสิโนจึงเป็นวาระเร่งด่วนของเรา มีคนถามบอกว่าก็แพทองธารเนี่ยเขาหลุดออกจากตำแหน่งแล้วศาลสั่งให้พักแล้วพวกเราจะทำยังไงต่อ พี่น้องครับ มันมีสองประเด็นพิจารณาซึ่งมันจะสอดคล้องกับสองประเด็นพรบที่ผมอภิปรายไปเมื่อกี้ ประเด็นที่หนึ่งคือ แพทองธารชินวัตรต้องรับผิดชอบส่วนบุคคลในฐานะนายกรัฐมนตรีเมื่อครั้งที่เปิดคลิปหลุด ต้องแสดงสปิริตสปิริตลาออกนี่คือความรับผิดชอบส่วนบุคคล ไอ้นี้เราก็เรียกร้องไปเขาก็ยังไม่ทำใช่ไม่ใช่ มันก็ยังต้องเดินต่อใช่ไม่ใช่ ข้อที่สองบอกให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวก็ยังไม่มีใครถอนตัวใช่ไม่ใช่ ในเชิงบุคคลและในนามพรรคเราก็ต้องเดินต่อ ในเชิงเนื้อหานโยบาย ซึ่งคปทสปสกองทัพทำทำมานานก่อนเพื่อนสองปีแล้วเนี่ย คัดค้านทั้งพรบนิรโทษกรรม คัดค้านเรื่องผลประโยชน์ห้าสิบ ห้าสิบคัดค้านเรื่องคาสิโนและหลายนโยบายเป็นข้อคัดค้านเชิงนโยบายเราก็ต้องทำต่อใช่ไม่ใช่ บุคคลก็ยังไม่รับผิดชอบนโยบายก็จะดันต่อดังนั้นวาระของประชาชนจึงถอยไม่ได้เด็ดขาด ไม่ใช่แพทองธารหลุดจากตำแหน่งสมมุตินะเขายอมลาออกจากตำแหน่ง แล้วพรรคเพื่อไทยเอาชัยเกษมมาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่ว่าเราจะพักการชุมนุมนะ ไอ้นั่นไปเฉพาะตัวตรงตามข้อเรียกร้องข้อที่หนึ่ง ไปเฉพาะตัวแต่ในเชิงเนื้อหาเราก็ต้องเฝ้าติดตามไง เนื้อหาคือพรบสุดซอยเนื้อหาคือคาสิโนถ้าชัยเกษมขึ้นมาเกิดมาดันเรื่องคาสิโนเกิดมาดันเรื่องพรบสุดซอยอีกเราก็ต้องชุมนุมอีกอยู่เหมือนเดิมใช่ไม่ใช่ ดังนั้นแยกให้ดีระหว่างบุคคลกับระหว่างเนื้อหานโยบาย นโยบายเขาไม่ได้ถอย สภาเปิดเป็นการประชุมสมัยสามัญกันตั้งแต่เมื่อวาน จะประชุมกันทุกวันพุธวันพฤหัส เมื่อวานก็สภาล่มวันนี้ก็จะล่มกันอีก บอกว่าวันที่เก้าเนื้อหาเหล่านี้ทั้งนิรโทษกรรมทั้งคาสิโนก็จะเข้าสภา แต่วิปรัฐบาลคุณวิสุทธ์บอกว่าอาจจะมีการหารือเลื่อนกันไปก่อนแต่เราไม่ไว้วางใจคาสิโนเลื่อนหรือถอยออกไปก็อีกประเด็นหนึ่งแต่เรื่องนิรโทษกรรมสุดซอยที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างพรรคภูมิขออภัยพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยนั้น เราก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันใช่ไม่ใช่
มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นี่แหละ นะครับจะเป็นพายุลูกใหญ่มาก
อ๋อ ค่ะ
เพราะต้องคิดอย่างนี้ครับว่าสมมุตินะครับว่าเอาตามแบบที่เป็นไปตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณแพทองธารออกจากตำแหน่งสมมติวันหนึ่งด้วยความเคารพศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าคุณออกไป
ตำแหน่ง อืม
เขาตั้งคุณชัยเกษมมาแทนคุณชัยเกษมก็ว่าไปพรรคร่วมรัฐบาลก็ทำกันต่อไปทางฝั่งฝ่ายค้านก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องไปกันเรื่อยถูกไหมครับ
อืม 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 ค่ะ
แต่ถ้าตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซึ่งอย่างที่บอกรัฐตัดตอนเลยคุณโยกงบประมาณแบบที่รัฐธรรมนูญไม่ให้ทำ
ไม่ให้ทำอืม
นะและท้ายที่สุดเนี่ยคุณต้องโดนก็ต้องบอกว่าสี่เด้ง
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่คุณทำไปต้องเลิกยุตินะ อันที่สองก็คือว่าคุณต้องพ้นจากตำแหน่งด้วย
ค่ะ
อันที่สามคือคุณถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง
อ๋อค่ะ
นะครับอย่างน้อยก็สิบปี อันที่สี่ก็คือว่าคุณต้องชดใช้เงินด้วยไอ้ สามหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยพวกคุณต้องมาหารกันใช้
อา ค่ะ
นั่นแปลว่าไอ้สี่เด้งนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไอ้เด้งที่สามเนี่ยอันตรายที่สุด
สิบ ปี ค่ะ
เพราะว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านสมมุตินะคนประมาณ
ค่ะ
สี่ห้าร้อย คนโดนนะพวกคุณมีเงินนะครับคือมีกินมีใช้หมดอะแต่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มีกินมีใช้หมดอะนะ
อืม
อันนี้คุณก็คงจะหารกันใช้ได้หรอกสามหมื่นห้าพัน
มาคืน
ล้านคงไม่มีอะไรมากหรอกถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
แต่ข้อสามเนี่ย
อื้อฮือ
คุณถูกตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งอย่างน้อยสิบปีเนี่ยนะครับ กี่คนล่ะ แล้วเป็นใครบ้างคราวนี้คุณต้องเปลี่ยนเลือดใหม่เลยอะ
ไปหมดเลย เกือบหมดเลยไหมอาจารย์?
ไปหมดเลยเกือบหมดมันก็จะเหลือพรรคประชาชนที่ยังอยู่อย่างที่บอก
เออ
ถูกไหม อันนี้เราไม่ได้ว่าเรามีปัญหาอะไรกับพรรคประชาชน
ค่ะ ๆ อาจารย์อืม
นะครับ ถึงแม้ว่าผมเนี่ยพูดหลายครั้งมากนะ ว่ายังไงผมก็ไม่ไว้ใจพรรคประชาชนเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ <clears throat>
นะครับ แต่โดยรวมก็ไม่เป็นไรคุณเป็นพรรคการเมืองหนึ่งคุณตั้งมาแล้วคุณมีคนเลือกคุณก็จะอยู่อะไรก็ว่าไปนะครับจะทำอะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดทำอะไรไม่ผิดก็ว่ากันไปตามนั้นเนี่ยนะครับ
อืม อืม
พอเหลือแต่พรรคประชาชน
อืม
คุณจะอยู่ไปยังไงก็อย่างที่บอกถ้าเกิดคุณอยู่ในสภาแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยก็ไปเลือกตั้งซ่อมสิ
ค่ะ อืม
ก็ไปเลือกตั้งซ่อมมาแล้วจะเอาใครมาเป็นนายกมันก็ไม่มีถูกไหม
ไม่มี
แต่คำอธิบายของเขาก็อาจจะเป็นว่าก็ให้คนรักษาการทำไปดิ ก็อาจจะได้นะ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นใครรักษาการก็ว่าไป
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดสมมติโดนมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยนะ คนที่ลงมติทั้งหมด อาจจะรักษาการไม่ได้เลยนะ คุณก็ต้องเอาปลัดขึ้นมารักษาการนะ
ค่ะ
ทีนี้พอปลัดขึ้นมารักษาการปลัดก็ไม่ได้ได้ทำได้ทุกอย่างนะครับปลัดก็ทำได้แต่เฉพาะไอ้สิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้องทำนะครับ อาจจะไปอย่างนี้ถูลู่ถูกังไปก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพรรคที่เหลืออยู่ไม่พูดว่าพรรคประชาชนก็ได้นะครับพรรคที่เหลืออยู่ คุณก็บอกฉันไม่ไปไหนฉันก็จะอยู่แบบเนี้ยเธอเลือกตั้งซ่อมมันก็เลือกตั้งซ่อมมันก็ให้รักษาการทำหน้าที่ไป บ้านเมืองก็ถูลู่ถูกังมันก็จะมาถึงจุดที่ผมบอกไงว่า ประชาชนจะยอมรอเหรอ
อืม
พี่น้องทั้งหลายเนี่ยจะปล่อยพวกคุณเหรอ
ค่ะ
มันอย่าลืมนะว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของพวกเขานะ
อืม
คุณอาจจะอ้างอะไรก็แล้วแต่นะ แต่เมื่อนับเป็นประชาชนที่ไม่ใช่ว่าพรรคประชาชนนะนับประชาชนแบบราษฎรหรือว่า แต่ละคนนะครับที่เราเป็นคนอยู่ร่วมกันประเทศนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกเขาก็เป็นคนหนึ่งคนเหมือนเรานะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคนทั้งหลายบอกว่าฉันไม่เอาพวกเธออะแล้วเราเรียกร้องอธิปไตยของเราจริงๆอ่ะ
ๆไม่เอา
อันนี้เขาก็ต้องทำได้
ค่ะที่จริงอ่ะเจ๊ก็ไม่อยากจะมาพูดเรื่องการเมืองเนาะเพราะว่าก็มีคนอ่ะว่าเจ๊ว่ามาเสือกเรื่องอะไรแต่ทีเนี้ย ช่วงเนี้ยเรากำลังอยู่ในกระแสเรื่องการไล่ไอ้ นายกอออกไปนะคะแล้วก็มีเรื่องการวิเคราะห์ทางการเมืองอีกหลายๆเรื่องแต่ว่าสิ่งสำคัญคือทุกคนยังไม่ค่อยมีการพูดถึงเท่าไหร่ก็คือวันนี้มีการเปิดประชุมสภาแล้วก็มีพรบเรื่องนิรโทษกรรมเข้าไป เรายังไม่เห็นเนื้อหาแล้วก็ยังไม่มีใครมาพูดถึงเนื้อหาของพรบฉบับนี้เออจริงๆแล้วอ่ะเราเออก็ไม่เห็นด้วยถ้าพรบนิรโทษกรรมแบบเหมายกเข่งเพราะว่าถ้ามันไปรวมเรื่องเอ่อการโกงการคอร์รัปชันการทำความผิดในเรื่องการละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรืออะไรที่อดีตนายกทั้งหลายหรือข้าราชการที่ทำนะคะแล้วก็ เอ่อกำลังจะถูกลงโทษหรือกำลังจะถูกตัดสินอะไรก็แล้วแต่คือถ้ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันไม่ควรจะเข้าไปอยู่ในเรื่องพรบนิรโทษกรรมนะคะเพราะว่าเขาจะไปโยงประเด็นเหล่านี้ให้เป็นประเด็นทางการเมืองแล้วก็ขอเรื่องการนิรโทษกรรมแล้วมันก็คนที่ทำผิดมันก็จะลอยนวลนะคะฉะนั้นน่ะยังไม่มีใครพูดถึงวาระเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วถ้าพรบนิรโทษกรรมแล้วพูดถึงการเมืองจริงหรือว่าพูดถึงเรื่อง พรบที่มีคนทำผิดเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะมีน้องๆเด็กๆนักศึกษาหลายคนที่ต้องเข้าไปอยู่ในคุกนะคะอันนี้ถ้าได้พรบนี้ออกมาช่วยเราก็จะได้เยาวชนที่ไม่น่าจะต้องไปเสียเวลาหรือไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกในเรือนจำก็ได้ออกมาดำเนินชีวิตแบบปกติได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่ถูกโยงนะคะเข้าไปให้ไปเกี่ยวข้องกับหนึ่งหนึ่งสองแต่จริงๆเรื่องนี้จับตาดูให้ดีนะคะเพราะว่าอันนี้เจ๊ก็ไม่ได้ว่าพรรคส้มพรรค ที่มีคนรักนะคะเจ๊ก็มองเห็นบางเรื่องที่เป็นข้อดีของพรรคส้มแล้วก็ถามว่ายังคล้อยตามทั้งหมดหรือไม่ก็ก็อาจจะมีบางประเด็นที่ยังไม่เห็นด้วยแต่ว่างานนี้เจ๊เชื่อว่ามันจะมีการรวมกันระหว่างพรรคส้มและพรรคแดงนะคะพรรคสีส้มและพรรคสีแดงน่าจะมีการรวมกันจะเป็นการรวมกันระยะสั้นหรือระยะยาวเนี่ยเออมันก็ก็มาดูกัน
สิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนะพรรคประชาชนโดยวิโรจน์นะครับซึ่งก็เป็นฝ่ายโฆษณานะครับของทางฝั่งธนาธรปรากฏว่าก็ย้ำจุดยืน ถกนิรโทษกรรมชี้ไม่ควรเลือกปฏิบัติหรือมีเงื่อนไขนะครับแต่ควรตั้งกรรมการกลั่นกรอง โทษคดีหนึ่งสองว่าใคร ควรที่จะได้รับการนิรโทษกรรมเชื่อจะมองพฤติการไม่ใช่หน้าตานะครับผู้ได้รับอานิสงส์นะครับ วิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนได้กล่าวถึงร่างพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรมสี่ฉบับนะฮะที่จะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรในวันที่เก้ากรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หลังจากรัฐบาลก็เตรียมเลื่อนพรบ Entertainment Complex ออกไปก่อนนะครับว่าเป้าหมายของการนิรโทษคือการอภัยนะครับเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์การเดินหน้ากันใหม่ดังนั้นการเดินหน้านิรโทษกรรมแบบมีเงื่อนไข นะครับมี จะมีการอธิบายต่อสังคมยาก พรรคประชาชนนะครับจึงยืนยันว่าเราย้ำจุดยืนเดิมคือต้องมีคณะกรรมการ ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเปิดเผยโปร่งใส เข้ามาพิจารณานักโทษในคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่าลงรายละเอียด กลั่นกรองก่อนนะครับ เรายินดีรับหลักการของทุกร่างเพราะเราเชื่อว่าการอภัยให้กันไม่ควรมีการลักลั่นหรือแก้ไขต่อกันและเชื่อว่าข้อเสนอของเราไม่น่าจะมีใครปฏิเสธ หากพิจารณาโดยวางอคติลงนะครับ ถามถึงลักษณะของหลายพรรคที่มีธงอยู่แล้วว่าไม่เอานิรโทษกรรมมาตราหนึ่งสองวิโรจน์นะก็ตะแบงบอกว่าต้องหารือและอภิปรายวาระหนึ่ง ซึ่งทางฝั่งที่เห็นด้วยก็ต้องแสดงความจริงใจ นะครับและคิดบนหลักให้อภัยกันเพราะให้อภัยหากเราเตรียมปฏิบัติมันก็ผิดวัตถุประสงค์ และเราทราบถึงความผิด ในมาตรานี้ จึงไม่เลือกนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งแต่เสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำการกลั่นกรองพร้อมยอมรับว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นนะครับเพราะเข้าใจว่า Entertainment Complex ได้เข้ามาก่อนส่วนการนิรโทษกรรมหลายคนก็มองหน้า ผู้จะได้รับอานิสงส์คือทักษิณชินวัตรนะครับ แล้วก็สสพรรคก้าวไกลนะจริงๆก็รวมถึงธนาธรช่อด้วยนะครับวิโรจน์บอกว่ากรรมการคงไม่ได้หยิบยกว่า หน้าใครตาใครจะเป็นอย่างไรแต่คงดูพฤติกรรมเป็นหลัก แต่คดีมาตราหนึ่งสองยอมรับว่านะครับเข้าข่ายเป็นคดีทางการเมือง เพราะ ห้วงเวลามาตรการดำเนินคดีที่แตกต่างกันถึงต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาทำการกลั่นกรองนะครับเสนอเนื้อหาองค์ประกอบนิตินัยพฤตินัยเจตนาโดยไม่ต้องสงสัยว่าหน้าตาใคร เป็นอย่างไร ที่ผ่านมานะครับพรรคส้ม พรรคแดง นะที่ผ่านมาเพื่อไทยเนี่ยไม่เอานะนิรโทษกรรมนะครับในการจัดตั้งรัฐบาล สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะจำได้ไหมครับปรากฏว่า ก็มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่โดยเพื่อไทยจากเดิมนะครับไม่เอานิรโทษกรรมโดยเฉพาะเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ปรากฏว่าตอนนี้ ท่าทีของเพื่อไทยก็จะมาเอานิรโทษกรรมพรรคส้มก็จะเอาอยู่แล้วแหละ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าผู้ต้องหาในคดีนี้มีใครบ้าง นะครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจช่อ นะครับแล้วก็แกนนำของ พรรคส้มทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็เป็นผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองคือดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือใส่ร้ายพระมหากษัตริย์ นะครับในส่วนของพรรคแดงก็นำตั้งแต่ทักษิณชินวัตรเป็นต้นไป นะครับแล้วก็จักรพงศ์จักรภพโดนหมดนะครับยกเข่งพูดง่ายๆว่าที่โดนมาตราหนึ่งสองปัจจุบันเนี้ย ก็มีส้มกับแดงเป็นสำคัญ นะครับมีรายงานว่าตอนนี้ นะครับไม่ใช่จะเอาเฉพาะคดีมาตราหนึ่งสองเท่านั้น จะเอาคดีทุจริตคอร์รัปชัน นะฮะคดีชุมนุมทางการเมืองทุกคดีที่มีอยู่ที่นักการเมืองพรรคการเมืองกระทำความผิดเนี่ยนะฮะเป็นการนิรโทษกรรมทั้งหมด ที่ผ่านมานะครับภูมิใจไทยก็ไม่เอาด้วยชาติไทยพัฒนาก็ไม่เอาด้วย นะครับ พรรคเพื่อไทยก็ไม่เอาด้วยรวมไทยสร้างชาติก็ไม่เอาด้วยแต่ปรากฏว่าตอนนี้รวมไทยสร้างชาติแบะท่าบอก นะไม่เอาหนึ่งสองแต่ก็จะนิรโทษกรรมด้วยนะครับเห็นไหมท่าทีเปลี่ยนละนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเรียนตอนนี้ปรากฏว่ากลุ่มคปท.ก็เตรียมจะทำการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ฮะจะบุกสภาผู้แทนราษฎรและยืนยันจะไม่เอานิรโทษสุดซอย เรื่องของนิรโทษสุดซอยเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ผ่านมามีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เกิดการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ของกลุ่มที่เรียกว่ากปปสที่นำโดยสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งตอนนี้สุเทพเทือกสุบรรณก็เปลี่ยนท่าทีบอกว่าจะไม่ออกมาชุมนุมประท้วงอีกต่อไป นะครับ ตอนนี้คปท.ก็มีการรวมกันเป็นกลุ่มพลังแผ่นดินนะครับเคลื่อนไหวที่จะทำการต่อต้านเรื่องของการนิรโทษสุดซอยจับตามองให้ดีนะฮะหุ้นส่วนจะได้เห็นพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองต่างๆนะครับอย่างชัดเจนฮะ และจะได้ตัดสินใจว่าควรจะมีนักการเมืองและพรรคการเมืองเหล่านี้อยู่อีกหรือไม่เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
Let's get